นี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung Channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คำขวัญ ขออภัยครับคำขวัญวันครู 2567 จากเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบคำขวัญวันครูเนื่องใน โอกาสวันครูแห่งชาติครั้งที่ 68 วันนี้ 9 มกราคม นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้มอบคำขวัญวันครู 2567 เนื่องในวัน โอกาสวันครูครั้งที่ 68 ว่า ครูวางฐานคิด ส่งเสริมศิษย์สร้างสรรค์โดยเศรษฐา ได้โพสต์เล่าที่มาของคำขวัญวันครู 2567 ผ่านทวิตเตอร์ ระบุว่า ครูคือผู้นำความรู้ทั้ง จากทั้งในตำราและจากประสบการณ์ที่ สั่งสม มาถ่ายทอดให้กับศิษย์ งานของครูใน โลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วนี้จึงไม่ใช่แค่การ สอนหนังสือให้ความรู้ ตามตำรา แต่ครูยังต้องใส่ใจสอนวิธีคิด และวิธีจัดการกับข้อมูลที่มีอยู่ อย่างหลากหลาย เพื่อให้ศิษย์สามารถ จัดระเบียบความคิดได้ รวมถึงเติบโตขึ้นเป็น คนที่มีความสามารถในการแสวงหาความรู้ ได้ด้วยตัวเองอย่างมีคุณภาพ สำหรับ คำว่าครู สำหรับผมคือผู้สร้างและผู้ให้ครับ สร้างคือ สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับสังคม ให้คือ ให้หลักคิดแก่ผู้คน เพื่อนำไปต่อยอดได้ ดังคำขวัญวันครูแด่ครูทุกท่านที่เสียสละดังนี้ครับ ครูวางฐานคิดส่งเสริมศิษย์สร้างสรรค์ ครูคือผู้นำความรู้ทั้ง จากทั้งในตำราและจากประสบการณ์ที่ สั่งสมมาถ่ายทอดให้กับศิษย์ งานของครูในโลกยุค ใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้จึงไม่ใช่แค่การสอนหนังสือให้ความ รู้ตามตำรา แต่ครู ยังต้องใส่ใจสอนวิธีคิดและวิธีจัดการกับ ข้อมูลที่มีอยู่อย่างหลากหลาย ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ